สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มคนอีสาน FC นะครับ วันนี้พวกเราจะมาพูดโปรเจกต์ของพวกเรานะครับ โดยเป็นการเอา Finite Automata มาประยุกต์ใช้กับเกมของพวกเรานะครับ ซึ่งเกมของเราก็คือเกมเถ้าแก่น้อยแฮ่เถ้าแก่น้อยแฮ่ถูกแล้ว
แค่ ถูกแล้วไม่ต้องยิ้มแล้ว
เริ่มมาครับ เราจะกดปุ่ม Play โดยปุ่ม Play นะครับ เริ่มมามันจะไปเข้าที่ stage Indoor นะครับ ซึ่ง stage Indoor จะมีโค้ดในส่วนนี้ครับผม
นะครับ ก็คือโค้ดเอ่อ indoor จะให้คลิกตัววงกลมนะครับ ทั้งหมด ห้า ครั้ง ถ้าคลิก ห้า ครั้งแล้วก็จะคลิก ห้า ครั้งแล้วจะตรงนี้นะครับจะไปที่ next stage ก็คือจะมีการผ่าน state transition ด้วย ไปที่ order food นะครับ
ครับ ก็เดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูนะครับ
ครับ
ต่อมานะครับ มันจะอยู่ที่ stage Choose Your Food นะครับ ซึ่งจะเป็น stage ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีให้เลือกเป็นเบอร์เกอร์ rice ซูชิ พิซซ่านะครับ ซึ่งทางเราจะเลือกเป็นเบอร์เกอร์นะครับ ซึ่งในส่วนของการทำงานของอันนี้นะครับ มันจะอยู่ตรงไฟล์ order food dot js นะครับ
ครับ เมื่อกี้เราได้เลือกตัวเบอร์เกอร์ไปนะครับ ก็คือจะไปที่ state จากนั้นจะไปที่ state ของเบอร์เกอร์ก็คือ choose bread html นะครับ แต่เราขอเลือกนะครับ กดเลือกปึ๊บนะครับ ผ่าน transition มา จะไปที่หน้าเลือกขนมปัง
ซึ่งตอนนี้นะครับจะอยู่ที่ stage Choose Your Bread นะครับ ซึ่งเราก็ทำการกดเลือกหนึ่งอัน แล้วเรากด submit นะครับ เพื่อไป stage ถัดไป
กดเลย อ่า
หลังจากผ่าน Choose Your Bread นะครับ มันจะมาเด้งมาที่ตัวของ เมด ดอท เจ เอส นะครับ ซึ่งการทำงานของ เมด ดอท เจ เอส ก็คือเราจะทำการให้เอาตัวของ เอ่อ player ตัวนี้มาโผล่ที่ตัวของขนมปังนะครับ ซึ่งถ้าเล่นผ่านเราก็จะ redirect ไปที่หน้าของ meat dot js นะครับ
ก็คือ เราจะไปย่างเนื้อกันต่อนะครับ
ครับ
หลังจากที่เราไปซื้อเนื้อนะครับ ก็คือเราไปหาเนื้อมาแล้ว
ซื้อจากไหน
นี่ครับ หลังจากซื้อเสร็จแล้วก็ยังจะได้มานะครับ state นี้
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ state นี้นะครับ ซึ่งใน state นี้นะครับ มันจะมีเงื่อนไขอยู่ว่าถ้าเราทอดเนื้อไม่ผ่าน เราก็จะอยู่ที่ state เดิมครับ มันจะเป็นการวนเข้า state เดิมเรื่อยๆ
อ่ะลองทอดไม่ผ่าน
อ่า นี่คือกดกดแก๊สนะครับ เมื่อถึงจุดสีแดง
อันนี้ไม่ผ่านนะครับ
อ่ากด
พอไม่ผ่านมันก็จะรีกลับอ่าไปดูที่โค้ดไหม
ไปดูที่โค้ดครับ
อ่าไปดูโค้ดนะครับ
ก็คือตรงมีตรงนี้นะครับ
มี
ก็คือ
ตอนจะมันจะจับ position อ่ะ
อ่า
ก็คือถ้า position อ่ะที่กดอ่ะอยู่ระหว่างตรงช่องสีแดงอ่ะก็จะ redirect
นี่ครับ ก็คือโค้ด
แต่ถ้าอ่ะ
โค้ดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือ progress ตรงนี้แทนในตัวหลอดนะครับ ถ้าถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของหลอด ก็คือเราจะ redirect
อ่ะ
ไปที่เพจต่อไปนะครับ ถ้าเรากดถ้าเรากดคลิกนะครับ ก็คือนี่อยู่ในฟังก์ชันคลิกด้วย
กดคลิกแล้วตำแหน่งของ progress อยู่ตรงสีแดงอ่ะขอดูสีแดงนะครับ ตรงนี้นะครับ
ตรงตรงนี้นะครับ
ตรงนี้ครับ
แล้วก็ลองเล่นอีกทีหนึ่ง
เราก็จะ redirect อ่ะ
อ่า คราวนี้ให้ถึงสีแดงปุ๊บ
อ่าอันนี้กดพลาดนะครับเอาใหม่
ขออภัยครับ
โอเคครับ
อ๋อโอเคครับ ผิดพลาดทางเทคนิค
ตอนนี้ครับเราอยู่ที่ state ของ Slice Tomato นะครับ ซึ่งจะเป็น state นี้นะครับ ซึ่ง state นี้ก็มีเงื่อนไขเหมือน state ที่แล้วเลยครับ คือถ้าเล่นไม่ผ่านครับ ก็จะวนเข้า state เดิมนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวโค้ดนั้นจะอยู่ที่ตัวของ
Slice Tomato
index slice tomato js นะครับ
อ่า
อ่าก็จะมีการจับว่ามีการ drag ไหมนะ กดลากไหมหรือยัง แล้วก็ถ้ากดลากแล้ว แล้วก็ตำแหน่งที่หลังจากการลากเนี่ย เลยจุดตรงที่เราต้องการแล้วเนี่ย มันก็จะไป redirect นะครับผม
อ่าก็คือเรา
แต่ถ้า
dash แล้วนะครับ ตัว has complete นี่จะเป็น true ใช่ไหมแล้วก็จะไปเช็ค
อืม ครับ
state ตรงนี้นะครับ ไปเช็คว่ามันเป็น true อย่าง ถ้าเป็น true แล้วนะครับ ก็ redirect ไปที่เพจต่อไปใช่ไหมครับผม
ครับ แต่ถ้าไม่ใช่ก็จะ reset เริ่มใหม่อ่ะ เล่นให้ดูก่อน
ปึ๊บอันนี้ complete นะครับ
อ่ะ อันนี้ complete ก็ไปเลยครับ
ครับ ตอนนี้ผมเราจะมาอยู่ที่ state เรื่องของการเลือกซอสนะครับ ซึ่งจะเป็น state นี้ ซึ่ง state นี้ก็จะมีเงื่อนไขเหมือนสอง state ที่แล้วเลย ก็คือถ้าเราเล่นผ่านก็จะไปที่ state ถัดไปนะครับ แต่ถ้าเล่นไม่ผ่านก็จะอยู่ที่ state เดิมนะครับ โดยในส่วนของตัวโค้ดจะอยู่ที่ไฟล์ source
index dot js นะครับ
index dot js ครับ
ก็ ตรงนี้อันนี้เป็นตัว variable ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เราจะมีฟังก์ชันที่สำคัญก็คือ ตรงนี้ครับเราเช็ค if เอ่อตัวหนึ่งครับ ตรงนี้เช็ค if ว่าตัว ว่าตัวนี้นะครับเอ่อตัวถ้วยของเราเนี่ย มีซอสครบตามทางขวาหรือเปล่า ถ้าเรียง layer ได้ตรงกันนะครับหรือ stack ตรงกันเนี่ย ก็มีเช็ค true ตรงนี้ ก็ให้มันไปที่ next state นะครับ ก็คือ start button คลิกตรงนี้แล้ว redirect ไปที่เพจต่อไป แต่ถ้ามันยังไม่เท่านะครับ ก็ให้มัน อันนี้คือถ้ามันมากกว่าตัว stack ทางขวามือนะครับ ก็ให้มัน re เออให้มัน try again อีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็ re ตัว source array ตัวถ้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองเล่นให้ดูครับ อ่ะ อันนี้ นี่คือเราก็ต้อง stack ให้ตรงกับทางขวานะครับ อ่า อันนี้คือเราเล่นผ่านแล้วนะครับ ก็กด next stage ไปที่ stage ต่อไปนะครับ
ซึ่ง stage นี้นะครับ จะเป็น stage ที่เราจะมาเล่นมินิเกมกันก่อน โดย stage นี้ก็จะเป็น stage ของ Link มินิเกมนะครับ ซึ่ง stage นี้ไม่มีการเล่นใหม่นะครับ แต่ว่าเราต้องเล่นให้จบเกมถึงจะไปที่ stage ถัดไปนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวโค้ดจะอยู่ที่ตัวไฟล์ link dot js นะครับ
ครับก็สำหรับเกมนี้นะครับ ถ้าเราก็จะมีทั้งหมดอ่าสิบหกแผ่นป้ายนะครับผมสิบหกการ์ด ก็คือถ้าเราสามารถจับคู่ได้ครบทุกคู่แล้วนะครับผมเราก็จะทำการอ่า redirect ไปเอ้ยไม่ใช่ redirect ไปหน้าที่ทำการเลือกเครื่องดื่มนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ก็คือมีการเช็คว่าอ่าถ้า win count นะครับ เท่ากับจำนวนคู่การ์ดเนี่ยนะครับผมเราก็จะมาทำการมาที่หน้าเลือกเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็หน้าเลือกเครื่องดื่มเนี่ย ถ้ามีการกดนะครับ กดเลือกเครื่องดื่มแล้วเนี่ย เราก็จะไป redirect ไปที่ next state นะครับ ตรงนี้เนี่ย ถ้า drink value ไม่เท่ากับ undefined นะครับ ก็คือมีการเลือกเครื่องดื่มแล้ว ตรงนี้ก็คือการ assign ค่าอ่ะไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นมาเราก็มาเล่นเกมจับคู่การ์ดก่อนนะครับ ก็อาจจะเสียเวลานิดหน่อยนะครับ ก็จำชื่อผมด้วยนะครับ กระต่ายมันว่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า อ่าอย่าเพิ่งครับ อ่าผมจำได้แล้วอ่ะ มาผมว่าจริงแล้ว โอเค เมื่อเราเล่นเสร็จนะครับ เราก็จะมาที่หน้า select drink เลยนะครับ ตามโค้ดที่เราอธิบายไป แล้วก็เราเลือกเครื่องดื่มมาหนึ่งอันนะครับผม สมมติผมเลือกอันนี้ปุ๊บ เรากด confirm เราก็จะไปที่หน้าถัดไปนะครับ อ่า
โดยตอนนี้นะครับ เราก็มาอยู่ที่ stage ของการเล่นเป่ายิงฉุบนะครับ โดยจะเป็น stage ตรงนี้นะครับ ซึ่ง stage ตรงนี้จะมีเงื่อนไขอยู่ตรงที่เราจำเป็นต้องชนะต่อเนื่องสองครั้ง ถึงจะไปที่ stage ของ calculation ได้ แต่ถ้าชนะเพียงแค่ครั้งเดียวแล้วมีการ lose นะครับ ก็จะมีการ
reset
reset กลับมาที่ state เริ่มเริ่มต้นนะครับ
ก็คือกลับมา ครับ
โดยในส่วนของ source code อันนี้จะอยู่ที่ rock paper scissors js นะครับ
อืมครับผมก็นะครับจะมีการเก็บค่าอ่า win count นะครับ ว่าตอนนี้ชนะไปกี่ตาแล้วนะครับผมก็เริ่มต้นที่ศูนย์นะครับ ถ้าชนะก็จะมีการบวกค่าขึ้นหนึ่งนะครับผมแต่ว่าถ้ามีการแพ้เนี่ย เราก็จะทำการอ่า reset ค่า win count นะครับผม แล้วก็ถึงแม้ว่าจะเสมอเนี่ยค่า win count ก็จะยังไม่ลดนะครับผม เมื่อ win count เท่ากับสองนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะทำการ redirect ไปที่ next stage นะครับผมซึ่ง next stage ก็คืออ่าไปที่มินิเกมของจ่ายเงินนะครับ อ่า ลองเล่นให้ดูเลยครับ
ครับเราออกคอนะครับเราแพ้
ปึ๊บอ่าให้แพ้ปุ๊บ
อืม
เราก็จะ re win count นะครับ คือ stage มัน
ครับเราชนะแล้ว
อันนี้เราชนะหนึ่งครั้งนะครับ
ตรงไฟนี้ก็เป็น win count นะครับนับหนึ่งอ่า
win count ก็จะนับหนึ่งนะครับ
ขอร้อยอีกรอบหนึ่ง
อันนี้ draw ก็จะได้
เสมอก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
มีอะไรเกิดขึ้นครับ อยู่ stage เดิม
อ่าชนะนะครับ win count เป็นสองจะไป stage
เพราะไป stage ถัดไปนะครับ stage นี้ต้องใช้ความสามารถด้านคณิตศาสตร์นิดนึงนะครับ โดย stage นี้เราจะอยู่ที่ stage ของ calculation นะครับ ซึ่งถ้าสมมุติเราบวกเลขไม่ถูกต้อง
มันก็จะรีมาที่ stage เดิม
มันก็จะทำให้ retry เกมนะครับ
แล้วทำการสุ่มเลขใหม่ ไปดูโค้ดไหมครับ
ในส่วนของ stage นี้ครับ จะเป็นไฟล์ของ minigame
เริ่มต้นมาเราก็สมมุติเราคิดเลขแล้วนะครับ
js
ค่ามันก็อยู่มาอยู่ที่ตรงนี้ครับตัวแปร as นะครับผม แล้วก็ทำการเช็คว่า ค่า as เนี่ยที่เก็บมากับค่าที่ user ป้อนเนี่ยซึ่งค่าที่ user ป้อนก็มาจากไอตัว input label นะครับผม แล้วก็จะเช็คว่าถ้าเท่ากันเนี่ย เราก็จะทำการ redirect ไปที่อ่า stage ถัดไปนะครับ ก็คือ ก็คือ stage เมนูนะครับ ก็คือวนกลับมาเริ่มใหม่นะครับผม แต่ถ้าคิดเลขไม่ตรงเนี่ยนะครับ เจ้าตัวของที่เราทำมาเนี่ย มันก็จะทำการ random เลขใหม่ แล้วก็ให้ใส่เลขใหม่ครับ
นะครับตัว
ครับ
นี้เรามาลองเล่นกันนะครับเนื่องจากว่าเกมเถ้าแก่น้อยตัว Inspire ของเรานะครับเขาเป็นเกมบวกเลขเกมคณิตศาสตร์สำหรับเด็กนะครับแล้วก็พัฒนา มาให้มันยากขึ้นนะครับ อ่าเราก็คิดเลขแป๊บหนึ่งครับอาจารย์ ก็ คิดด้วยความรวดเร็วนะครับก็จะได้ประมาณ นี้นะครับเมื่อถูกต้องก็ จะไป stage ต่อไปก็คือกลับไปที่หน้าแรกนะครับ
กลับมาหน้าเดิมนะครับ
มันก็หลังจากที่เราผ่านเจ้าตัว calculate นะครับผม ถ้าเราคิดผิดเราก็จะวนกลับมาที่เดิม แต่ถ้าเราผ่านแล้วเนี่ย เราก็จะกลับมาที่ main menu
ที่ stage เริ่มต้น main menu นะครับ
แล้วก็
แล้วก็ในส่วนของ
ยังเหลืออีก
main menu นะครับ เราสามารถ กดไปที่ source code ได้เลยครับ จะเป็นการจบ stage เลย เพราะว่ามันจะเป็นการเด้งไปที่หน้าของ source code ของกลุ่มเรา ซึ่งจะเป็น final stage ทันทีครับ ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของกลุ่มพวกเรานะครับ